ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอย สูตรมัดรวมฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP ประจำวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ 8 นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป 030608 36 38 68 ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ